เนาะ
อันนี้คือ ก็จะมีทรงต้นคู่แบบนี้หลายต้นเหมือนกัน
ครับ
คราวนี้ทรงต้นคู่อย่างที่บอกว่าตอนแรกเนื่องจากพอมันขึ้นมาปุ๊บ เราไม่ได้กดกิ่งใดกิ่งหนึ่ง
ครับ
เนี่ยสังเกตว่าเนี่ยพี่จะสังมันไม่ใช่กิ่งธรรมชาติมันจะเป็นแง่มอย่างเงี้ย
ครับ
พอเป็นแง่มแบบเนี้ยส่วนใหญ่ทางตราดทางจันทร์เนี่ย มันน้ำมันจะขังเชื้อรามันจะเน่าง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะ ไว้แค่กิ่งเดียว อย่างนี้อันนี้ตรงหน่อยแล้วก็ดูกิ่งเยอะหน่อยก็อาจจะเอากิ่งนี้ไว้
เอานี้ออก เอานี้ออกนะ
กิ่งนี้ออกครับ ไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวเสียดาย
เออ
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยดู
เดี๋ยวโตมา ครับ
วันนี้วันที่25นะ
25
เดี๋ยวดูได้เลยครับอีก3 เดือนเนี่ยต้นมันจะหลุดเลย
ใช่ใช่
มันทรงมันจะใหญ่เท่านี้
ครับ
เนี่ยพอมันแยกเหมือนท่อน้ำเลยพี่น้ำมาเยอะมันมาแยกตรงเนี้ย2 อัน
ครับ
ตรงเนี้ยครับก็โอเค
<coughs> ตอนนี้ก็เลี้ยงแค่ต้นเดียวได้
เลี้ยงต้นเดียวเดี๋ยวพอกิ่งมันออกนี้ก็โอเคอยู่ ครับต้นมันก็ใหญ่ๆสมบูรณ์ไป
ครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องหา ราคาต้นคู่ฝั่งนั้นแหละ
ต้นคู่เลือกได้เลยพี่ไหนที่มันแข็งหน่อยก็โอเค มันก็แต่ง